เฮงเทียมหรือเทียมโชควัฒนาคือชาวไทยเชื้อสายจีนผู้ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งบนแผ่นดินไทย ด้วยจิตวิญญาณของชาวจีนที่สืบทอดมาในสายเลือดทำให้เฮงเทียมมีคุณสมบัติสำคัญซึ่งเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จนั่นคือขยันอดทนและมีความพยายาม เฮงเทียมได้ถือกำเนิดบนแผ่นดินไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ในจำนวนพี่น้องทั้ง แปด คนเฮงเทียมคือผู้ที่มีความโดดเด่นทางความคิดและการกระทำจนอาจกล่าวได้ว่าเป็นคนที่ไม่มีใครเหมือนในยุคสมัยนั้น สิ่งที่ปรากฏชัดก็คือมุมมองในฐานะคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยและความกล้าที่จะเดินหน้าลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ซึ่งไม่น่าแปลกใจนักที่สิ่งเหล่านี้ได้กลายเป็นรากฐานของความสำเร็จที่เกิดขึ้นตามมา รู้น้อยไม่เกี่ยงงาน คนเราหากมีความรู้น้อยต้องไม่ท้อหรือเลือกงานเพราะการทำงานคือหนทางเพิ่มความรู้และประสบการณ์ ไม่มีใครตายเพราะทำงานหนัก ในการทำงานให้ยึดหลักว่าทำเข้าไปเถิดเพราะยิ่งทำสิ่งที่ยากมากหรือหนักมากก็ยิ่งรู้มากกว่าสิบปีของการทำงานในร้านเปียวฮะเขาเรียนรู้วิชาจนแก่กล้ามีความเข้าใจในขั้นตอนและปรัชญาในการทำการค้าการดูแลลูกค้าการบริหารสินค้าก่อนแยกตัวมาทำธุรกิจของตัวเองในชื่อร้านเฮียบเส้งเชียงเพื่อค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภคเบ็ดเตล็ดด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี และนั่นคือปฐมบทของสหพัฒนพิบูลและเครือสหพัฒน์ อย่าปล่อยชีวิตให้หมดไปอย่างไร้ค่า คนเราถ้าเข้าใจการจากไปอย่างไม่ย้อนกลับของเวลาย่อมใช้ชีวิตในแต่ละช่วงอย่างคุ้มค่า เป็นคนต้องรู้จักตนเอง การหมั่นสำรวจตัวเองย่อมทำให้คนเรารู้จักจุดอ่อนจุดแข็งของตนเองสามารถแก้ไขข้อบกพร่องและพัฒนาตนเองได้ถูกต้องเสมอ ยุคแห่งสงครามที่ไม่มีใครอยากจดจำผู้คนส่วนใหญ่พากันอพยพไปอยู่ชานเมืองจะเหลือก็เพียงผู้กล้าที่สวมหัวใจสิงห์เท่านั้นที่ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่ และเทียมโชควัฒนาคือหนึ่งในจำนวนนั้น จากร้านค้าขายของเบตเตอร์เล็ดเฮียบเส้งเชียงถูกพัฒนากลายเป็นผู้นำเข้าสินค้าโดยในช่วงแรกมีการสั่งสินค้าจากซัวเถาเท่านั้นแต่ต่อมาเริ่มมีการหาช่องทางการค้าในฮ่องกงและเริ่มติดต่อการค้ากับบริษัทการค้าของกลุ่มมิตซุยประเทศญี่ปุ่น เฮียบเส้งเชียงเริ่มเติบโตขึ้นตามลำดับจนกลายเป็นผู้นำเข้าสินค้ารายใหญ่จากซัวเถาฮ่องกงและญี่ปุ่น และได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แค่หยุดอยู่กับที่ก็กลายเป็นผู้ล้าหลัง นักธุรกิจต้องไม่หยุดนิ่งแค่วันนี้แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยทันโลกพร้อมที่จะก้าวสู่วันพรุ่งนี้ได้เสมอ การทำงานต้องมีเป้าหมายการทำงานโดยไม่มีเป้าหมายเหมือนคนที่ไม่มีจุดมุ่งหมายของชีวิต ด้วยแนวคิดที่ลุ่มลึกแปลกใหม่และแตกต่างของเทียมโชควัฒนาทำให้สหพัฒนพิบูลในยุคแรกดำเนินธุรกิจในแบบที่ไม่เหมือนใคร นอกจากการติดต่อผู้ผลิตจากต่างประเทศโดยตรงแล้วยังเดินหน้าเข้าหากลุ่มลูกค้ารายย่อยโดยตรงทั่วประเทศเพื่อสร้างฐานทางตลาดและช่องทางการจำหน่ายสินค้าไปสู่มวลชน นับเป็นธุรกิจเชิงรุกในยุคบุกเบิกของประเทศไทยอย่างแท้จริง ก่อนจะริเริ่มการทำประชาสัมพันธ์สินค้าอย่างจริงจังในรูปแบบของการโฆษณาควบคู่กันไป ไม่เพียงเท่านั้นการปล่อยเครดิตการชำระเงินให้กับลูกค้าก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างยอดขายช่วยให้สหพัฒนพิบูลเติบโตทางด้านยอดขายอย่างต่อเนื่อง และมีสินค้าใหม่ๆออกสู่ท้องตลาดเป็นจำนวนมาก เข็มเล่มหนึ่งไม่มีปลายแหลมสองด้าน ทุกคนมีจุดเด่นและจุดด้อยคนเราจึงไม่มีใครเก่งทุกอย่างเปรียบเสมือนเข็มที่มีปลายแหลมสำหรับเย็บปะชุนได้เพียงด้านเดียว สร้างคนต้องใช้เวลา การสร้างคนเหมือนปลูกต้นไม้ต้องอดทนใช้เวลาไม่เหมือนการปลูกถั่วงอกซึ่งวันเดียวก็เห็นผล ในภาพรวมความยิ่งใหญ่ของสหพัฒนพิบูลใครจะรู้ว่าโครงสร้างภายในมีการแตกแขนงเป็นบริษัทจำนวนมากมายภายใต้แนวคิดโตแล้วแตกและแตกแล้วโต เทียมโชควัฒนาได้เปิดโอกาสให้ลูกหลานรวมทั้งพนักงานที่มีความสามารถก้าวออกไปแสดงฝีมือด้วยการสร้างอาณาจักรธุรกิจใหม่ใต้เงาเครือสหพัฒน์อย่างต่อเนื่องนับจากยุคเริ่มต้น โดยแต่ละบริษัทมีการบริหารงานที่เป็นอิสระไม่ขึ้นต่อกัน สามารถผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอะไรก็ได้ ภายใต้ความถนัดของตนเอง โดยไม่ต้องเกรงเรื่องการแข่งขันภายในกลุ่มบริษัท นับเป็นหลักคิดที่ไม่ธรรมดา ซึ่งจะเห็นได้จากผลงานความรุ่งเรืองของอาณาจักรธุรกิจแห่งใหม่ ใต้เงาเครือสหพัฒน์ที่เกิดจากลูกหลานและพนักงานเก่าแก่ โตแล้วแตกและแตกแล้วโต โตคือการสร้างดูแลและรักษา แตกคือการให้ ให้อย่างไม่ยึดติด ไม่เสียดาย และเต็มใจที่จะให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยหลักคิดเช่นนี้ เครือสหพัฒน์จึงยิ่งใหญ่และขยายอย่างไม่หยุดนิ่ง แม้ว่าในห้างเทียมจะจากไปด้วยวัย เจ็ดสิบหก ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ลูกหลานในรุ่นที่สองและสาม ก็ยังคงดำเนินตามแนวทาง โตแล้วแตกและแตกแล้วโต ขยายอาณาจักรออกไปอย่างไม่สิ้นสุด